สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะ เช้าบ่าย วี ไอ พี เช้าบ่ายนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ เจ็ด กับ ศูนย์ แปด กับ หนึ่ง นะคะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด แปด จับคู่ก็ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ถ้าหนึ่งก็หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะ ศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย สามกับห้า เจ็ดกับหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามเก้า เด้อ ต่อให้ถึงเก้านะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า หนึ่งก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า นะ สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าสาม สามหนึ่งห้า นะ จับคู่ก็สามเจ็ดเจ็ดสาม สามห้าห้าสาม หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เนาะ ทั้งเช้าทั้งบ่าย เจ็ดกับหนึ่งมาเหมือนกันนะคะ ต่างกันแปดกับศูนย์ สามกับ สามกับห้าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่ง เด้อ ถ้าเลขคีก็ห้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง นะ สองแปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ หกแปดศูนย์ เลขคู่เลขคี่เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ